สวัสดีค่ะพ้อกับยายมงยามเช้าอีกแล้วค่ะ มื้อนี้ยายมงสิมาเฮ็ดแกงปลาข่อใส่วุ้นเส้น แกงกะทิค่ะ นี่คือปลาข่อที่หั่นเป็นท่อนทำความสะอาดล้างน้ำเกลือเรียบร้อยค่ะ วุ้นเส้นแช่น้ำ พริกแกง หัวกะทิ ใบโหระพาค่ะ อันนี้คือใบมะกรูด ตะไคร้ แล้วก็กระชายหั่นซอยค่ะพี่น้องเพื่อดับความคาว แล้วก็พริกค่ะ นี่คือวัตถุดิบค่ะ ต่อไปยายมงก็สิไปลงมือแกง นี่ค่ะ อันดับแรกหัวกะทิลงหม้อไปเลยค่ะ พริกแกงค่ะ ลงไปเคี่ยวใส่กันเลย หัวกะทิกับพริกแกงให้แตกมันสีสวยค่ะ เคี่ยวให้หน้าแดงงามค่ะ เติมน้ำหัวกะทิลงไปอีกค่ะ ตามด้วยหางกะทินำค่ะ นี่ยายมงสิใส่กระชายนำเด้อค่ะ ใส่กระชายใส่ตะไคร้นำนี่ค่ะ ใส่ใบมะกรูดลงไปนำส่วนหนึ่งก่อน ปรุงเครื่องด้วยเกลือค่ะ รสดี ผงชูรสค่ะ น้ำตาลค่ะ เครื่องไปหมดทุกอย่าง หม้อเดือดก็เอาปลาลงเลยค่ะ ปลาค่อตัวใหญ่พี่น้องมื้อนี้ ตัวใหญ่ เติมน้ำหางกะทิลงอีกค่ะ หม้อเดือด ปลา สุกแล้วก็เอาวุ้นเส้นลงไปเลยค่ะ ลงไปอีกรอบค่ะ พริกแกงหนาค่ะ เติมหัวกะทิลงไปอีกค่ะ รอให้วุ้นเส้นสุกค่ะ ชิมรสจ้า แซ่บนัวพอดีแล้วค่ะ แล้วยายมงก็สิเอาใบโหระพาตบท้ายเลยค่ะ เสร็จแล้วจ้า เรียบร้อยแล้วจ้าพี่น้อง แกงปลาข่อตัวใหญ่ใส่วุ้นเส้นค่ะ เสร็จเรียบร้อยยายมงก็สิยกลงจากเตาได้เลยค่ะ แล้วแล้วค่ะ เสร็จ เสร็จเรียบร้อยแล้ว มาเด้อค่ะพี่น้อง มาแซ่บๆนำกันกับยายมงเด้อ แกงปลาข่อใส่วุ้นเส้นค่ะ แซ่บๆยามเช้าเด้อค่ะ คลิปนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วยายมงก็ขอจบคลิปส่ำนี้เด้อค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ยายมงนำแหน่เด้อ คลิปนี้สวัสดีค่ะ